สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Chatchawan Style กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่อง Chatchawan Style กันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็อย่าลืมเลยนะครับ วันนี้ช่อง Chatchawan Style ได้มีนะครับช่องใหม่นะครับ คือช่องสำรองนะครับที่มีชื่อว่า ITCH นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเข้าไปที่แอป YouTube นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ITCH นะครับ ITCH เพื่อนๆก็จะเจอกับช่อง ITCH นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไป และเพื่อนๆก็ไปทำการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatchawan Style นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีความรู้ดีๆนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้มาแจกเน็ตฟรีนะครับ ผมก็มีนะครับเนื้อหาสาระดีๆนะครับ มาบอกเพื่อนๆนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผมก็มีทริคดีๆเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ ชอบแอบคุยกับคนอื่นนะครับ หรือว่าคุยกับสาวๆหรือว่าคุยกับหนุ่มๆนะครับ โดยที่ ไม่อยากให้แฟนคุณรู้นะครับ คุยแชทแบบว่า คุยแบบแอป Messenger เนี่ย Facebook นะครับแบบว่า ไม่อยากให้แฟนคุณรู้นะครับ หรือคนรอบข้างรู้นะครับ ก็วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ ไปที่ Play Store ก่อนเลยนะครับ ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ ไปที่Messenger นะครับไปที่ Messenger พิมพ์มาเลย Messenger นะครับ Facebook นะครับ ส่วนจอทางด้านซ้ายมือที่ผมขึ้นอยู่นะครับ ก็จะเป็นเครื่องของแฟนผมนะครับ เป็นเครื่องของแฟนผมนะครับ อันนี้คือผมจะ ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าวิธีการคุยแชทยังไงนะครับ ไม่ให้แฟนเรารู้นะครับผมจะขึ้นมาแค่2หน้าจอให้เพื่อนเห็นคร่าวๆนะครับ ก็ให้เรานะครับเลือก Messenger เลยของใครนะครับที่ขึ้นว่า เปิดนะครับ ก็คือเราสามารถใช้งานได้เลยโดยที่ เราไม่ต้องอัปเดตนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นว่าอัปเดตนะครับ ก็ไปอัปเดตเสียก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ใครที่อัปเดตแล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่า สมมุติว่าเดี๋ยวผมจะ ลองนะครับ ส่งข้อความนะครับ สมมุติว่านี่คือเป็นช่อง Chatchawan Style นะครับ เป็น Facebook นะครับ ผมจะลองทักไปนะครับทักไป แล้วดูทางด้านซ้ายมือนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับนี่นะครับก็จะทักมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ข้อความก็จะขึ้นอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับข้อความก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ นะครับข้อความขึ้นแบบนี้นะครับแต่คือว่ามันก็ยังเห็นข้อความอยู่ใช่ไหมครับ นะครับวิธีการนะครับที่เราจะทำให้เห็นข้อความที่เราคุยกับ คนอื่นหรือคุยกับสาวๆอื่นหรือคุยกับหนุ่มๆคนอื่นนะครับก็ทำตามขั้นตอนนี้กันได้เลยนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปที่แชทของคนคนนั้นนะครับที่เราอยากจะคุยนะครับโดยที่เราอยากคุยแบบลับๆนะครับที่ไม่ให้คนอื่นรู้นะครับเรากดเข้าเลยแบบนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่ ตัว i นะครับด้านบนขวามือนะครับตัว i สังเกตดีๆนะครับกดเข้าไป ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับไปที่การสนทนาลับนะครับกดเข้าไปเลย แบบนี้นะครับเขาก็จะขึ้นห้องแชทมาให้ใหม่นะครับเราสังเกตได้ว่า มันจะมีนะครับ รูปแม่กุญแจนะครับอยู่ตรง รูปของเรานะครับเห็นไหมครับรูปกุญแจสีขาวนะครับกลมๆดำๆขาวๆนะครับตรงนี้นะครับนั่นแหละก็คือตอนนี้กลายเป็นห้องแชทลับแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดทาง ด้านมุมซ้ายเหมือนกันนะครับเปิดทางด้านมุมซ้ายเหมือนกันนะครับ จะได้เห็นกันไปพร้อมกันนะครับ อันนี้ขวามือคือเครื่องหลักของผมซ้ายมือคือเครื่องที่ผมจะ ทักไปนะครับสมมติว่าเครื่องซ้ายมือเป็นเครื่องของ สาวคนอื่นหรือว่าหนุ่มๆคนอื่นนะครับเราอยากจะคุยแบบลับๆนะครับ ก็ให้เรา กดทักไปก่อนเลยนะครับกดอะไรก็ได้นะครับไปก่อนนะครับนี่นะครับ เขาก็จะขึ้นแชทมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูทางด้านซ้ายนะครับ ทางด้านซ้ายกับด้านขวานะครับสองหน้าจอ สังเกตได้ว่าจะมีแชทขึ้นมา2อันเห็นไหมครับก็มีไอตัวกลมๆนั่นคือ ไอแชทธรรมดานะครับที่เป็นตัวออนเขียวๆนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นรูปแม่กุญแจสีขาวคือห้องแชทลับนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับไปที่ตัว i นะครับเหมือนเดิมเลยกดไปที่ตัว i อันนี้ผมจะ ตั้งค่าในหน้าจอหลักนะครับ ตั้งค่าในหน้าจอหลักนะครับก็ให้เราไปที่ข้อความที่หายไปกดไปเลย ในที่นี้นะครับ เขาจะให้เราตั้งเวลานะครับที่ข้อความจะหายไปนะครับเวลาเรา ส่งไปทางเครื่องด้านซ้ายมือนะครับ ส่งไปทางเครื่องทางด้านซ้ายมือนะครับแล้วข้อความก็จะหายไปนะครับ เราสามารถกำหนดค่าได้ตรงนี้นะครับนี่แหละคือทริคนะครับเวลาเราคุยกับคนอื่นนะครับ เขาจะไม่เห็นข้อความที่เราคุยกันนะครับมันจะทำลายข้อความไปเองนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะเลือกแค่5วินะครับ ผมจะเลือก5วิแล้ว โอเคครับ เลือก5วินะครับ สมมุติว่าผมเลือก5วิแล้ว เดี๋ยวผมก็จะกดปัดออกจากหน้านี้ไปก่อนนะครับ แล้วกดจากออกหน้านี้ไปก่อน แล้วก็เข้าใหม่พร้อมกัน โอเคครับ ก็จะเข้าสู่หน้า แชทลับเหมือนเดิมแล้วนะครับ เราก็จะทักข้อความไปนะครับ ทักข้อความไป ทักข้อความไปนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นทางด้านซ้ายมือไหมครับ นี่ครับ มันทำลายตัวเองเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ แค่นี้แฟนของเราก็ จะไม่รู้แล้วนะครับ ว่าเราคุยกับใครสมมติว่า ทำอะไรอยู่นะครับทำอะไรอยู่นะครับ เราก็กดส่งไป เรามาดูกันนะครับ 5 วินะครับ 1 2 3 ปุ๊บ หายไปแล้วนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆทริคง่าย ๆนะครับ ก็ สามารถ เข้าไปทำตามที่ผมบอกได้เลย ขั้นตอนแรกทำอะไร ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ไปอัปเดตก่อนนะครับ เผื่อใครไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ อันที่2ไปที่ ห้องแชทลับนะครับ ข้อที่3ให้เราไปที่ หน้าแชทลับของเราที่เป็นรูปกุญแจแบบนี้นะครับ แล้วก็กดทักไป เมื่อทักไปเสร็จแล้ว เข้าไปที่ตัว I นะครับ แล้วก็ตั้งค่าเวลานะครับ เดี๋ยวให้ดูเวลาอีกนะครับ สมมุติว่า เราอยากจะให้แชทตัวเนี้ย หายไปแบบ10วิเรามาลองดูกันนะครับ10วินะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเลย เดี๋ยวผมก็ทักไปอีกนะครับทำอะไรนะครับทำอะไรอยู่นะครับ เรามาดูนะครับ หน้าหลักตรงนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ5วินะครับ มาดูนะครับ3วินะครับ ตรงนี้ไปแล้วนะครับ ของเรา ปึ้งนะครับ หายไปแล้วเป็นไงครับ นะครับ เป็นไงครับ หายไปแล้วนะครับ แค่นี้ เราก็สามารถคุยกับคนอื่นโดยที่แฟนของเราไม่รู้แล้วนะครับ ก็ ใครอยากคุยก็แล้วแต่เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ห้ามนะครับ มันอยู่ที่ใจของเรานะครับ ใครรักแฟนก็ไม่ต้องไปทำแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือ ให้ทำดูเป็นคร่าวๆเป็นอุทาหรณ์นะครับ หรือว่าเป็นอุทานเฉยๆนะครับ ว่า เราจะสามารถคุยแชทลับได้กับคนอื่น หรือว่าคุยเรื่องงานเรื่องอะไรลับๆได้เลยนะครับ โดยที่คนอื่นไม่รู้ก็สามารถคุยในห้องแชทลับนี้ได้เลยนะครับ ข้อความก็จะทำลายตัวเองโดยที่เราตั้งค่าเวลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใครทำไม่เป็นหรือยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ทาง Gmail Fanpage แล้วก็ TikTok แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมก็ได้นะครับ อาจจะตอบช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ใครทำไม่เป็นก็ เหมือนเดิมเลยทักแชทมาได้เลยนะครับ ก็ยินดีตอบนะครับ อาจจะตอบช้านะครับ นะครับ ก็ แค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Chatchawan Style กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของช่อง Chatchawan Style ลงแล้วผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ